สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับ ISUZU TFR นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะมือสองปี เก้าหก ค่ะ พร้อมลุยนะคะทุกท่าน โฟร์ wheel ด้วยนะคะ Isuzu มังกร โฟร์ wheel นะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเฟืองท้ายไม่หอนช่วงล่างดีค่ะ ตัว โฟร์ wheel เจ้าของถอดออกนะคะ อุปกรณ์ครบค่ะ พวงมาลัย power แอร์เย็นภาษีไม่ขาดคัสซีสวยนะคะ สีเดิมค่ะ ไปตามสภาพนะคะทุกท่าน คันนี้เน้นไปตามสภาพนะคะ พร้อมแม็กขอบ สิบหก ยางใหม่กระบะปูและแม็กไลเนอร์เรียบร้อย ระบบไฟใช้งานครบ เอกสารพร้อมโอนค่ะ ราคาต่อรองได้นะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยขับขี่ได้ปกติค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ขายเงินสดนะคะคันนี้ ท่านใดสนใจทักเข้าไปคุยก่อนได้นะคะ ถูกใจยังไงเข้าไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ทางแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ